ไปครับ ผมเชื่อว่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็นักศึกษาคงรู้จักท่านเป็นอย่างดีนะครับ1 ใน 5แกนนำพันธมิตร อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ครับ ท่านต่อไปนี้ ไม่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นรู้จักท่านนะครับรู้จักกันทั่วโลกนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับท่านเคยเป็นสส เป็นสวหลายสมัยนะครับของบุรีรัมย์ปัจจุบันท่านก็เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับคุณการุณสายงามครับ เรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของที่ทาง อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับพันตำรวจโท thaksin ชินวัตรที่ได้ไปพูดเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงที่ต่างประเทศว่าเป็นวิถีที่ไม่ทันสมัยไม่สามารถที่จะสอดรับกับการพัฒนาประเทศในยุคปัจจุบัน ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยผมได้ข่าวนะครับว่า ท่านวิเชษฐ์เนี่ยแหละเป็นคนที่ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านพิเชษฐ์นี่มองประเด็นนี้นะครับว่าสิ่งที่ทางอดีตนายกรัฐมนตรีได้ไปพูดเนี่ยมันจริงไหมว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเข้ากับยุคสมัยทุกวันนี้ได้นะครับเรียนเชิญครับ
ท่าน ผู้มีเกียรติที่รักฮะ ผมคิดว่าเป็นคำตอบแล้วนะ ที่อาจารย์อดิศรว่ามาทั้งหมดเนี่ย เพราะอะไรฮะเพราะถ้า thaksin พูดอย่างหนึ่ง แปลว่า มันต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้า thaksin พูดว่าไอเนี่ยไม่ดีแปลว่านั่นแหละของดี ถ้าเขาบอกว่าดีแปลว่านั่นแหละไม่ใช่ รวมถึงกระบอกเสียงของ thaksin ด้วย นะ นายนพดลปัทมะเนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชม เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ ในรัฐบาลยุค thaksin เนี่ย วันที่เป็นรัฐบาลอยู่ ก็พยายามที่จะนำแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แนวปฏิบัติมาปฏิบัติ แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ย thaksin ไม่มีอำนาจในการจัดการ นะครับ แล้วก็สิ่งที่ไปบอกกับคนทั่วโลกนะบอกว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของบ้านเมือง ถามว่าคุณมีอำนาจอะไร วันนี้ประชาชนขับไล่ออกไปแล้ว นะ แล้วสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยถามว่าเศรษฐกิจพอเพียงในทัศนะของ thaksin คืออะไร เขาเปรียบสุวรรณภูมิเนี่ยเหมือนบ้านหลังหนึ่ง ไปซื้อถ้าบ้านหลังคารั่วก็ซ่อมหลังคาเสีย ถ้าก๊อกน้ำมันรั่วก็เปลี่ยนก๊อกเสีย นะฮะแต่ว่าสุวรรณภูมิเนี่ยท่านทั้งหลายฟังข่าวนะครับเห็นกันอยู่วันนี้เนี่ย ชัดเจนที่สุด เมื่อวันที่ 25 เครื่องบินลงไม่ได้ รันเวย์มีอยู่2รันเวย์วันนี้นำลงได้รันเวย์เดียว อีกรันเวย์หนึ่งปิดแล้ว มีคนบอกว่าให้ดี thaksin น่าจะรีบกลับมาตอนนี้ แล้วให้มาลงไอ้รันเวย์ที่กำลังซ่อม <laughs> จะได้รู้ว่าสิ่งที่ thaksin ทำคืออะไร สิ่งที่เกิดเป็นปัญหาในบ้านเมืองวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเราลองทบทวนกันนะฮะว่า ในอดีตที่ผ่านมา หลังจากที่ รัฐบาล ยุคนายชวน นะครับเริ่ม จริงๆเนี่ยนะในหลวงเนี่ยทรงตรัสไว้นานแล้ว แต่เพียงแต่เพิ่งมาเริ่มที่จะทำเรื่องเศรษฐกิจชุมชนพึ่งตนเอง ก็คือแนวพระราชดำรัสนั่นแหละ นะครับแนวพระราชดำริ หลังจากเริ่มทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเนี่ยมาถึงยุค thaksin ก็เอาสิ่งนี้นะครับ มาเริ่มเป็นโอท็อป นะแล้วมาเริ่มที่จะพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันมากขึ้น แต่ว่า ผมเชื่อว่าในใจลึกๆเลย thaksin เนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วไม่อยากจะทำใช่ไหมฮะเพราะว่าสิ่งที่มันปรากฏนะฮะสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ออกมาเห็นชัดที่สุดก็คือว่า
ทำไมเชื่องั้นครับ
thaksin แทบจะไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่เป็นภาพ อะไรที่เป็นภาพตรงนี้ที่เขาจะทำนะภาพลวงตา
ภาพลวงตาหรือเปล่า ครับ
นะชัดเจนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องการพัฒนาในเชิง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยแทบจะไม่มี
ครับ
นะเราจะไม่เห็นสิ่งนี้เพราะสิ่งที่ thaksin ทำก็คือการแข่งขัน
ครับ
นะครับการแข่งขันการนำเทคโนโลยีมาใช้โดยที่ไม่บรรยะบรรยัง
ครับ
โดยที่ไม่คำนึงถึงสภาพสังคมที่เป็นจริง
คือลึกๆแล้วคุณพิเชษฐ์เนี่ยเชื่อว่า
แล้ว ฮะ
อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้เชื่อในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
ผมคิดว่าอย่างนั้น
แต่ทำตามเฉย
คือพยายามทำให้เป็นภาพให้เห็นนะว่า
ๆครับ
ภาพที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอท็อปนะหรือไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริม ทางด้านการเกษตรที่พึ่งตนเองนะครับซึ่งแต่มันน้อยมากนะแต่ว่าสิ่งที่
ครับ
thaksin ทำก็คือการส่งเสริมไอการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวนะเกษตรผสมผสานเนี่ยเห็นได้น้อยเพราะฉะนั้นการเอาจริงเอาจังในการทำเรื่องนี้เนี่ยผมถือว่าน้อยมากนะครับ
ครับ ครับอาจารย์สมเกียรติครับประเด็นเดียวกันนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมันควรจะเป็นแนวทางเป็นทิศทางในการพัฒนาประเทศของเรา ตามที่รัฐบาลปัจจุบันท่านได้พูดถึงไหม
ผมขอขอบคุณทาง ท่านคณบดีและ คณะวิทยาการจัดการนะครับ แล้วก็ คณาจารย์และนักศึกษาพี่น้องผู้ชมทั่วประเทศและต่างชาตินะครับ การนำเสนอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ก็ เป็นการนำเสนอเพื่อหาทางออกนะ แต่ทางออกนี้ เป็นจริงในสังคมหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือเรามองเห็นทางออกแต่ว่า สังคมจะใช้ ทางเลือกนี้เป็นทางออกหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลักของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ผลิตเองใช้เอง ที่เหลือจึงไปขาย นะ หลักมันมีแค่นั้น ทีนี้สังคมไทยเนี่ยผลิตเองไหม นะฮะ แล้วก็ใช้เองไหมที่เหลือขายไหมหรือบริโภคอย่างเดียว ไม่ต้องถามใครถามพี่น้อง บรรดานักเรียนนิสิตนักศึกษาในห้องนี้เนี่ยมีใครผลิตเองบ้าง นะ ถ้าผลิตเองและบริโภคเองเนี่ย ประชาชนเห็นว่าทางเลือกนี้มีประโยชน์เดินหน้าได้ แต่มันมีแต่ปรัชญาสูงสุด ที่เป็นพระราโชบายของพระเจ้าอยู่หัว sufficient economy เศรษฐกิจพอเพียง ถามคนในห้องนี้ก่อนว่าเป็นจริงไหม นะผมไม่กล้าตอบแต่ผมรู้ ว่าชีวิตเราเนี่ยผลิตเองไหม ในชนบทผลิตเองไหมแกงถุงขายได้ไหมน้ำพริกแกงตำเองไหมหรือต้องขี่รถไปซื้อมา หลักเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็น ปมเงื่อนใหญ่ในสังคมไทยในขณะนี้ หนึ่งเนี่ยสภาพัฒน์เอามาทำเป็นแผน9แผนพัฒนาฉบับที่10เลยนะน้อมนำมาเลย อัญเชิญพระราโชบาย มาเป็นทิศทางการพัฒนาประเทศแต่ถามว่าคนมันไหลตามไหม นะไอ้นี่เราไม่ต้องไป พูดเรื่องระบอบ thaksin เรากำลังพูดข้อถกเถียงเชิงปรัชญาของมันในความเห็นผมเนี่ย ประชาชนยังไม่ทำตาม นะประชาชนส่วนใหญ่ลุ่มหลงบริโภคโดยเฉพาะบรรดา คนที่อายุอยู่ในวัยหนุ่มสาวเป็นนักศึกษาเนี่ยลองหันไปดูไอ้ บริษัทที่มาบรรษัทยักษ์ที่เข้ามา ปล้นชาติก็ได้ตั้งแต่ไอ้ร้านสะดวกซื้อหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีมา มีใครเข้าไปอยู่เนี่ยไปปล้นชาติกันอยู่เนี่ยในแมคโครโลตัสบิ๊กซีเดอะมอลล์ มีอยู่ไหมถ้ามีน้อยลงเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเป็นไม่ได้
ครับ
ไอ้นี่ก็คือเรื่องใหญ่ ทีนี้ปัญหาที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษก็คือว่า ขณะนี้มีกลุ่มนักวิชาการจำนวนหนึ่งเนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ยังไม่แข็งแรงพอที่จะต่อต้านโลกาภิวัตน์หรือลัทธิบริโภคได้นะผมยกตัวอย่างนักวิชาการสั้นๆ3คนเลย
ครับ
หนึ่งเนี่ย ศาสตราจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์ถือว่าเป็นมือกระบี่ทางวิชาการบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ก็กระแสมันไหลบ่าไปมากแล้วแต่มันอาจจะมีชุมชนในอุดมคติเช่นชุมชนอโศกสันติอโศกราชธานีอโศกหรือชุมชนชัยวัฒน์สินสุวงศ์เนี่ย ไปปลูกพืชอยู่แล้วก็บริโภคเองแต่มันไม่เป็นจริง นะฮะแล้วอีกคนหนึ่ง <coughs> ซึ่ง